ศาสตราจารย์คลินิกนายแพทย์นิเวศน์ นันทจิต อธิการบดีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ร่วมประชุมวิชาการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมส สองพันยี่สิบเอ็ด Past Present and Future in Internal Medicine ซึ่งจัดโดยภาควิชาอายุรศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ภายในงานมีการปาฐกถาพิเศษ ครบ เจ็ดสิบสอง ปี นิเวศน์ นันทจิต การงานรื่นรมย์อารมณ์เบิกบาน โดยรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงศิวาพร จันทร์กระจ่าง ณ ห้องประชุมชั้น สิบห้า อาคารสุจิณโณ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่